รถสวย กลับมายืนถิ่นอีกครั้ง สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปสุดพิเศษ ซึ่งคุณเพียว เคยเป็นลูกค้าของผมที่ซื้อรถ Honda CRV ไปถึง 2 คัน ผมก็เลยอยากจะสอบถามเพื่อที่อยากจะรู้ว่าความในใจที่ซื้อ CRV ทั้ง 2 คันไปแล้ว ประมาณ 2 ปีแล้ว หลังจากนั้นยังนำรถที่ใช้งานแล้ว เอากลับมาให้เพื่อทำให้รถนั้นมีสภาพสวยงามแบบนี้ นึกอย่างไรคิดอย่างไรครับ ถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ช่วยให้คำแนะนำหน่อยครับผม
อ๋อได้เลยครับ
ครับคุณเพียว
จริงๆที่เอา CRV ไปก็เพราะความชอบล้วนๆนะครับ
ครับ ครับผม
ความสวยกับโครงนะครับมันดุดัน
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสได้ซื้อคันแรกไปแล้วก็ถูกใจนะครับคราวนี้ก็เลยเอาอีกคันหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ไปให้ใช้กันที่บ้านนะครับทั้งสองคันเพราะว่าอยู่คนละที่
ครับ ครับ
คราวนี้หลังจากขับขี่ไปแล้วเนี่ยผ่านไปมันก็
ครับ
อยากจะดูแลให้มันสวยงามขึ้น
ครับ ครับ
อยากจะปรับปรุงแต่บางทีเราไม่มีความรู้
ครับ อ๋อ ครับผม
ใช่ครับก็เลยต้องกลับมาหา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ก็คืออยากจะให้ ทางผมกับคุณทวีศักดิ์เนี่ยช่วยทำให้มันสวยงามเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพอทำเสร็จแล้วนี่เกิดความรู้สึกไงครับกับการที่ทำครั้งที่สองเนี่ย
โอ้โห ถูกใจมากเลยนะครับต้องได้เห็นภาพก่อนทำ
<laughs> ครับ
นะครับเพราะว่าหลังทำเสร็จแล้วนี่โอ้โห
คือเหมือนรถคันนะ
เหมือนซื้อเหมือนได้รถใหม่
คือผมก็ยังบอกว่าตอนนี้น่าจะสวยที่สุดของ CRV Gen 1 สีแดงในเว็บของผมตอนนี้นะ
ใช่ครับ อ่า
ต้องขออนุญาตคุณเพียวกับพี่หน่อยเจ้าของรถเลยเนาะ
ครับ
เอาไปขึ้นเพื่อที่ให้พี่น้องที่หลงไหลให้ชื่นชอบนี้ได้ดูเป็นตัวอย่างว่ารถสวยๆนี่ยังมีอยู่นะครับแล้วก็คนที่ชอบเนี่ย
อ่า
ยังไม่อยากขายยังจะซื้อเพิ่มอีกนะ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ครอบครัวนี้ก็มีกันอยู่วัน4คนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจะชอบเจ้านี้เป็นพิเศษ
ถูกใจเป็นพิเศษก็เลย
<laughs> จุดไหนที่ชอบมากที่สุดถ้าสมมุติว่าในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์หรือว่าการใช้งานหรือการประหยัดเงินเนี่ยจุดไหนที่ชอบมากที่สุด
จริงๆจุดที่ชอบมากที่สุดคงเป็นเรื่องของดีไซน์ครับเรื่องของทรงมันนะครับครับมันดูถึก
อ๋อ ครับครับ ครับ
มันดูสวยมันดูหนักแน่นดีเวลาเราขับนะครับ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ในราคานะครับรุ่นนี้
ครับ
ราคาไม่แพงนะครับแต่
อ๋อครับผม
เราต้องดูแลเพิ่มให้มันสวยงามให้มันสามารถมีสมรรถนะในการขับขี่
ครับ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  ครับ ครับ คุณเพียวครับมีอะไรที่จะแนะนำพี่น้องทางบ้านที่ติดตามนะครับว่าถ้าหากว่าจะซื้อรถคุณภาพดีสภาพดีกับ รถมือสองนี่ที่หลายๆคนกลัวรถย้อมแมวหรือรถสภาพไม่ดีหรือการบริการไม่ดีนี่จะแนะนำอย่างไรครับว่าถ้าหากว่าจะซื้อ
จริงๆ
ครับ
ไม่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องรถนะครับเราก็ต้องหาคนที่มีความรู้เรื่องรถนะครับเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับผม ครับครับ
นะครับเพราะว่ารถเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัว
ครับ
ไม่ใช่ว่ารถใหม่ก็ได้นะครับเป็นเรื่องของความชอบดีไซน์
ครับ ครับครับครับ
นะครับแล้วก็ลุคที่มันเข้ากับตัวเรา
ครับคุณเพียว
นะครับดังนั้นก็ให้ทุกคนเลือกตามความชอบเลยครับแล้วก็หาคนที่เราไว้ใจได้
ครับครับ อ๋อครับก็คือผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางอะเนาะ
ใช่ครับ
ก็โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นคำแนะนำของคุณเพียวก็ผมเองนะครับในฐานะของผู้ก่อตั้งช่อง YouTube รถมือ2รถในฝันและก็ทีมงานเนี่ยก็ขอให้คุณเพลียว และครอบครัวตลอดจนพี่หน่อยและพี่คมนะครับที่ใช้รถไปเนี่ยขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับชีวิตมีแต่เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็กิจการนะครับสีสันเฟรมก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองซึ่งสีสันเฟรมเนี่ยทำธุรกิจกรอบรูปอยู่ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ห่างจังหวัดจากอุบลราชธานีประมาณสักกี่กิโลครับ
30 กิโลครับ
ท่านใดที่อยากจะมีรูปที่สวยใช่ครับมีเหมือนกับครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเช่นรับปริญญาเนาะแต่งงานอย่างนี้นะฮะสามารถที่จะติดต่อไปที่สีสันเฟรมได้ครับให้ราคาพิเศษไหมฮะ
อ่า รูปครอบครัว อ่าต้องบอกมาจากกลุ่มนะครับต้องบอกมาจากกลุ่ม
ถ้าดูผ่านช่อง YouTube รบสอง <laughs> ถ้าบอกว่ามาจากช่องของคุณนาวินให้ราคาพิเศษเนาะ
อ่าใช่ครับ
โอเคนะครับก็ลองติดต่อไปนะครับหรือว่ามี Facebook มีอะไรแนะนำไหมครับเบอร์โทรครับลองแนะนำนะครับ
อ่าร้านนะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรมนะครับอยู่หน้าตลาดสดนะครับถ่ายภาพนะครับจริงๆชื่อร้านนี่คือสีสันโฟโต้
ครับ ครับ ครับครับผม
ยังไงก็ถ้ามีปัญหาปรึกษาเรื่องการถ่ายภาพหรือว่าเรื่องการทำกรอบรูปก็
ครับ ครับ ครับ
แวะเข้ามา
ครับ
สอบถามได้ครับ
โอเคเบอร์โทรครับเบอร์โทรครับ ครับ
088-708-3035 ครับ สามารถโทรเข้ามาในเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ครับอีกครั้งครับชวนทุกท่านอีกครั้งครับ
088-708-3035 ครับ
โอเคครับนั่นก็คือในส่วนของท่านใดที่ต้องการนะครับภาพประวัติศาสตร์ที่ผมบอกนะครับก็ติดต่อไปได้ที่ คุณเพลียวนะครับหรือว่าร้านสีสันเปรมเลยนะครับโอเคทีนี้ในส่วนของ CRV เคสนี้เป็นเคสสุดจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเคสสุดประทับใจจริงๆก็เลยอยากจะทำไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตของงานขายรู้สึกมีความประทับใจแล้วก็รู้สึกมีความผูกพันมากกับทางครอบครัวคุณเพลียวนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ